ละครเรื่องนี้ครับสะใภ้เจ้าสัว วันนี้มีเบื้องหลังการถ่ายทำมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยครับ ถึงอากาศจะร้อนแค่ไหนก็ตามนะครับเหล่านักแสดงรุ่นเล็กและก็รุ่นใหญ่อย่างสะใภ้เจ้าสัวก็สู้ตายทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นสาวเบนซ์ พรชิตาต้องมาแข่งปลูกต้นไม้ทำสวนนะครับสู้กับสาวไซส์มินิอย่างสาวแอร์โดยมีอาต้อยพี่จิ๊กนะครับแล้วก็นายตุ้ยเนี่ยนั่งดูแหมเห็นชุดที่แอร์แต่งแล้วเนี่ยบอกได้เลยครับว่าเหมาะกับการปลูกต้นไม้มากทีเดียวฮะ
วิแต่ก็คล่องตัวอยู่นะคะ
คล่องตัวอะไรล่ะ
แล้ว
คล่องตัวตรงไหนเนี่ย
แต่จากลักษณะที่ทำก็ก็เป็นคนแบบนิดนึงอะค่ะ soft ๆอะไรอย่างงี้นิดนึง ขอนิดนึง soft
soft ๆเลยเดิน มีหลุมชีก็ตกหลุมเขาขุดไว้ให้ปลูกต้นไม้อยู่เดียวขาลงไปหน้าคว่ำซะงั้นน่ะคือด้วยละครมันสนุกอะค่ะแล้วก็มันมีเรื่องอะไรให้ขำกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเวลาเราเจอกันบางทีบางทีก็ขำตุ้ยบางทีก็ขำน้องแอร์บางทีคือมันก็มีเรื่องให้ขำนู่นนี่นั่น
นอกจากต้องมาประลองฝีมือการปลูกต้นไม้กันแล้วนะครับ ในเรื่องเนี่ยสาวแอร์เขาต้องเป็นลมให้ในตุ้ยเนี่ยช่วยอุ้ม เห็นบอกยกขึ้นยกลงเนี่ยคุณ <laughs> ยกอยู่อย่าลูอยู่เนี่ยหลายรอบเลยทีเดียวนะฮะเอาเอาเอาหนักเออ
แล้วก็จะมีซีนที่แบบว่าโดนอาต้อยแอบเอายามาให้กินซึ่งจริงๆตั้งใจจะแกล้งพี่เบนซ์อะไรอย่างนี้ แต่นี่เขาดันมาแย่งกินอะไรอย่างนี้ครับ ก็เลยก็เลยกลายเป็นท้องเสียไปไอ้ที่ไอ้ที่อุ้มไม่ไหวเนี่ยมัน
เขา acting
acting จริง
อ่าบอกเขาไป
ๆ แล้วอะ
ไหว
ฮะไหวครับไหวไหวมากไม่มีอะไรเลย
สบาย
ไม่มีปัญหาพี่รักน้องเสมอ
อืม
ก็วิรัต
กว่าจะผ่านก็เล่นเอาตุ้ยนี่เหงื่อตกนะครับเพราะยกแอร์อยู่หลายครั้งนี่ถ้าฟิตจริงเนี่ยแหมสงสัยไม่เป็นลมเลยครับคุณ
อืม เออ